สวัสดีครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดเอียนครับมื้อนี้ครับ เหยื่อเนื้อหมูล่ะพี่น้อง ใส่ได้หลายแล้วครับ นี่แหละครับหมายพี่น้อง ใส่ในป่าบัวนี่แหละครับ สิผ่านบ่พี่น้อง ยังอยู่สี่หลังสุดท้าย สิใส่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ยังอยู่สี่หลังสุดท้ายพี่น้อง เหยื่อเนื้อหมูนี่แหละครับ หมูสามชั้นแล้วครับ ไป เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับพี่น้อง มืดแน่เด้อพี่น้อง มันเริ่มมืดแล้วครับ นี่เสียบเนื้อหมูเลยครับนี่ ลองเบิ่งพี่น้อง น้ำตื้นๆ หนึ่งครับ บ่เคยใส่พอเทื่อใดพี่น้อง <laughs> มาลองใส่เบิ่งครับ สิมีเอียนให้บ่ครับอยู่นี่ หย่อนไปเลยพี่น้อง ใส่ถี่ๆ เลยเหรอครับพี่น้อง มันมืดแล้วครับ แหวกหญ้านี่แหละครับ หญ้าน้อยๆ หนึ่งดอกพี่น้อง มันหมานเด้อ มันหมาน มืดแฮงครับ มื้ออื่นก็เลือกตั้งแล้วพี่น้อง โอ้ กบฮ้องพี่น้อง พู้นครับ กบฮ้องครับ เอิ้นฝนบ่ โอ้ คือสิโตงามอยู่ครับกบ ใส่หม่องนี้ละพี่น้อง หลังหนึ่ง นี่ครับ อีกหลังหนึ่งพี่น้อง อุ้ย คือสิมืดแฮงเนาะครับ แนมบ่เห็นดอกครับผมว่า เฮ็ดกันแล้วแล้วครับพี่น้อง ยังอีกหลังหนึ่ง ครับ นี่หลังสุดท้ายครับ ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศเลือกตั้งมื้ออื่นพี่น้อง บ่เคยใส่พอเทื่อเด้พี่น้อง เนื้อหมูใหญ่โพดหรือตอนน้อยโพดบ่ครับนี่ กำลังลองใส่เด้ครับนี่ เห็นพี่น้องใส่ในยูทูบแล้วครับ <laughs> เลยลองเบิ่งครับ เพื่อสิหมานให้คือเขาเจ้าเนาะครับ จั่งพี่น้องใส่ก็ถืกอยู่ครับ แต่ว่าทางนี้มันสิถืกอยู่บ่ครับ นี่ละครับ แล้วเลยครับพี่น้อง ใส่แล้วเลยครับพี่น้อง เมือก่อนครับ ลูกน้องก็แล่นมานำพี่น้อง มาสองโตเลยมื้อนี้ อิหยังบ่นี่ อย่าว่ามีปลิงกัดได้ครับ ยังแต่ย้านปลิงนำพี่น้อง <laughs> บ่ถืกกันนำปลิงครับ ไปพี่น้อง มืดเบิดแล้วครับ นี่แหละครับ ถ้ามากู้มายามยามเช้านำผมครับ ว่าสิหมานบ่ครับมื้ออื่น นี่แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าครับพี่น้อง อยู่ป่ายางอยู่ครับ กำลังกรีดแล้วครับ ยังบ่ทันได้ไปกู้เบ็ดซ้ำพี่น้อง พู้นละ ถ้าหยอดน้ำกรดแล้วพู้นละครับ จั่งสิได้ไปกู้ครับ หยอดน้ำกรดก่อนครับ ไปพี่น้อง กู้เบ็ดกันครับ กว่าสิหยอดน้ำกรดแล้วพี่น้อง สวยแฮง หลังแรกพี่น้อง บ่ผ่านเลยครับ หลังพู้นก็คือเก่าครับ หลังพู้นก็คือเก่าพี่น้อง สายบ่ตึงบ่หยังเลยครับ เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอเก็บก่อนครับ อันนี้เหยื่อบักหอยเชอรี่ครับ สี่หลังพี่น้อง จับได้บักหอยเชอรี่ตัวหนึ่งครับ เลยลองใส่ มาใส่น้ำพี่น้อง เบ่งใส่เทื่อละน้อยเทื่อละน้อยได้สี่หลังครับพี่น้อง คือสิบ่กู้แล้วครับ บักหอยเชอรี่ อุ้ย หลังนี่ถืกพี่น้อง บักหอยเชอรี่ทำงานครับ ป๊าด เสียดายที่มันตายแล้วครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ส่ำแขนเลยครับ ถืกที่หัวค่ำบ่ครับนี่ ผมขอเก็บก่อนพี่น้อง โอ้ย เสียดายแม่เลยครับ เสียดายแฮง เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ น่าสิยังเป็นให้เนาะ คือสิถืกแต่หัวค่ำแหละครับ มายามก็มายามสวยนำครับ ผมขอเก็บก่อนพี่น้อง สรุปว่าได้ตัวเดียวครับพี่น้อง ผ่านเลยครับ เหยื่อเนื้อหมู ใส่เอาเอียนบ่ได้เอียนพอโตเลยครับ ไคอยู่ได้บักหอยเชอรี่หน่วยหนึ่งครับ เลยได้ใส่เบ็ด เอามาใส่เบ็ด ได้เบ็ดสี่หลังครับ ได้ปลาค่อให้ตัวหนึ่ง ต้องเปลี่ยนแผนแหละพี่น้อง หาใส่เบ็ดบักหอยเชอรี่ดีกว่าพี่น้อง หรือจั่งใดบ่ครับ มันฟุกบ่ แต่ว่าอยากลองเบิ่งอีกอยู่พี่น้อง เห็นหมายทางพู้นแล้วครับ หมายงามแฮง น้ำก็ใสดีนำพี่น้อง อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งปลาก่อน นี่ครับปลาพี่น้อง คือสิถืกแต่หัวค่ำแล้วครับ เสียดายแฮง น่าสิยังเป็นๆ พี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ครับ ส่ำแขนล่ะพี่น้อง สรุปว่าหมานตัวเดียวครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ